โอ้สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Godzilla นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกมเครื่องบินนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เอาโบอิ้งไหนก็ได้ครับ งั้นเอาวันนี้เอา A320 ใส่การบินของอิตาลีนะ โอเคใส่การบินของอิตาลีไปเลย นั่น ใส่การบินของอิตาลีนะครับ พูดเลย มาตรงไหนก็ได้โอ้โห เสียงทำไมมันดูน้อยวะ ดีแล้วดี ฮัลโหลได้ยินไหม ครับก็ได้ยินอยู่ครับ มันจะเลี้ยวไปตรงสนามบินครับ อันนี้อยู่ระดับ900นะครับ ขออนุญาตเพิ่มความเร็ว ก็ถามว่าทำไมตกระดับจังเครื่องประจำเลยนะครับ ก็คือ เวลาขึ้นสมมติว่า take off อะ ก็คือ ก็จะได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ โคตรสบายอะเล่นเกมเนี้ยน้อยกว่า Flight Simulator ที่ลงไปแล้วช่วงนี้ โคตร ก็ไม่เลยนะ แต่วันนี้จะพาไปแบบสนามบินที่โคตร อันตรายมากสำหรับเครื่องบินต้นลงนะครับ โคตรอันตรายเดี๋ยวไปดูนะครับ ตุ๊บ มาแล้วโอ้ตุ๊บ เราก็อยู่กับที่นี่แล้วนะครับ ที่สนามบิน ที่บอกว่าอันตรายที่สุด แบตเหลือ 8% เรียกว่าอันตรายมาก โอ้ย เป็นเขาเลยเหรอ โคตรอันตราย เรียกว่าระบบรถมากเท่าไหร่ ก็ไม่นาน สักเท่าไหร่ก็ไม่รู้สนามบินนี้ ต้องมาทำไมโคตรอันตราย ถ้าทุกคนขับตรงนี้นะครับ หวังว่า ทุกคนน่าจะปลอดภัยนะ สนามบินเนี่ย ถ้าทุกคนเข้าใจกันนะ โคตรอันตรายนะ อย่า ไม่อย่างนั้นมาลงสนามบินนี้นะโคตรอันตราย ไม่นะครับ
1,000.
เราจะ อันตรายมาก โคตร เดี๋ยวจะเป็นลมพรุ่งนี้จะใช้บูน ดูราคา
500.
ดูราคาว่าจะได้เปล่า มันมียาว3,500อ่ะ ได้ปะ
300.
ได้ไหม
200.
ได้ไหม
100. 50, 4, 30, 10.
ว้าย ทำไมมันบิน โอ้ รอด ยาวกี่เมตรเนี่ย ยาวกี่เมตรเนี่ยสนามบินเนี่ย อย่างอันตรายโคตรเลย โอ้เกือบตาย สร้างอย่างเพื่ออะไร เกือบเดี๋ยวดูดิ ก็คือ เกือบตายนะครับดูเลย โอ้ อุ้ย ไม่ทราบว่าจะปากประหลาดขนาดไหน แต่มันยังคงบิน ถึงว่าทำไมไอ้ตรงนี้ บินวะ นั่นไง โอ้โห เนี่ย ปิ้ว ไม่อันตรายทีเดียวเนาะ ก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับเพราะว่า มาหลาย EP แล้วนะครับ24 EP 24นะครับ ก็ EP นี้ก็มี มาเกี่ยวกับมี น่าจะเหลือ ก็คือเครื่องร้อนเหนือขึ้นมาสีดู เรียนดีนะครับก็คือ A319 นะครับ แล้วก็ A310 ออกมานะครับเราไปดูเลยนะครับ แหมคิดเลยนะครับลาก่อนนะคะบ๊ายบายฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามฝากกดติดตามและฝาก อย่าลืมดูคลิปนี้ตลอดนะครับ ดูไปตลอด เดี๋ยวจะมอบของรางวัลให้ ทุกคนเลยนะครับ บายบ๊ายบาย.